สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ มาตอนนกเขาเย่นะครับเนาะ ไอ้นกดินครับ นกไม้ไม่แอบตัวนึงครับผม มากับจันมี่ครับจันมี่ผมกำลังติดหาหมองลงบ่วงอยู่ครับ ลงบ่วงอยู่กำลังเดินหาอยู่ครับ สถานที่ครับ เอานกดินมาลงครับมื้อนี้ เออนกดินครับ นกดินตัวเก่งครับตัวนี้ มาลงครับ สองคนมาสามตัวครับตัวนึงมาสามตัวครับ กำลังหาหมองลงอยู่พี่น้อง มาสามตัวพี่น้อง ป้าไม่เหมาะบรรยากาศดีมัน อันนี้ไม่ครับ ไม่เปิดซิงเลยเอามา แอบไม่แอบนกไม่ครับผม เขา วันนี้เอาโดดินมาลงครับเนาะ โดดินมาลง ครับ กำลังเดินหาสถานที่อยู่อยู่ไกล ครับเบื้องนกอันนี้เป็นป่า ป่าใหญ่อยู่ครับ มาสามครับพี่น้อง มาสาม ครับผม ก็ บรรยากาศก็น่าเยอะครับผมเนาะพี่น้อง ครับ มาตอนนกเลย ว่านครับพี่น้อง ก็ฝาก เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับเด้อ ฝาก ทุกท่านที่ติดตามที่ชอบมันของเย่แหละครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับตอนนี้ก็ มาปลายเย่ครับนี่มีนกไหลแล้วครับ ครับ มาสามตัวพี่น้องสามตัวสองคน นกไปแอบตัวหนึ่งครับ อันนี้เจ้าเดิมพี่น้อง เจ้าเดิม อันนี้คือปี ตอดิน ครับก็จังไดบุนี่เดี๋ยวทดสอบ ไออาหารอยู่ครับพวกนี้ อันนี้ไม้นะครับเด้อไม้พี่น้องไม้ อ่า ไม้พี่น้องไม้นี่ นี่ไม้ ไม้ครับไอ้จังสิจังไหนบุนี่ เดี๋ยวหาหมองลงครับผม หาหมองลงอยู่ อืม นี่ต่อดินพี่น้อง ขันมาอยู่มาซ่อนเลยขันเลย ขันบักกันเลยพี่น้อง อ้าว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ติดตามผมด้วยนะครับเด้อครับผมเปิดช่องไหมครับ